ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาที่เมืองบาเซล สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาชมความงดงามยามค่ำคืนกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือรถ tram นะคะ หรือรถไฟชนิดหนึ่ง ชาวสวิตเซอร์แลนด์เขาจะเรียก tram ค่ะ โดยจะมีรางรถ tram วิ่งรวมอยู่บนถนนปกติร่วมกับรถยนต์ค่ะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราอาจจะอันตรายมากนะคะ แต่เขารักษากฎระเบียบค่ะที่นี่ก็เลยไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น รถ tram จะมาตรงเวลามากเลยนะคะ บางสายก็มาทุก 6 นาที บางสายก็มาทุก 10 กว่านาที แต่จะตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ห้ามพลาดแม้แต่นาทีเดียวเลยค่ะ ถ้าใครมาช้าก็ต้องตกรถไฟ คือต้องไปขบวนอื่นค่ะ แต่เขาจะมาบ่อย คือไม่ต้องกังวลว่าจะนานรอนานนะคะ ขนส่งมวลชนของสวิตเซอร์แลนด์เขามีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ใช้บริการของรถสาธารณะค่ะ ถ้าเราต้องใช้เป็นประจำทุกวันสามารถซื้อตั๋วเป็นรายอาทิตย์ รายเดือนหรือรายปีได้ค่ะ ยามค่ำคืนเมืองบาเซลนี่แสงสีสวยงามมากนะคะ ช่วงนี้ผู้คนเขาเลิกจากงานกันก็จะยุ่งนิดนึงค่ะ ผู้คนก็จะเดินไปมาแล้วก็จะมีจักรยานขี่ไปขี่มากันค่ะ ชาวสวิตเซอร์แลนด์จะใช้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะ และรักษากฎระเบียบวินัยเป็นเลิศเลยค่ะ ตั้งแต่หน่อยมาอยู่นี่เป็นปีแล้วยังไม่พบอุบัติเหตุบนท้องถนนเลยนะคะ ทุกคนเคารพกฎจราจรกฎระเบียบวินัยค่ะ เพราะกฎหมายเขาจะแรงมากค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่างถ้ามีคนข้ามทางม้าลายแล้ว รถยนต์มาชนคนข้ามทางม้าลาย สามารถไปฟ้องร้องที่ศาลคนที่ทำผิดถึงหมดตัวได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยนะคะที่ว่ารถแทรมมาใช้เส้นทางร่วมกับรถยนต์และจักรยาน แล้วก็ผู้คนเดินไปมาโดยไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ตอนแรกที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็ เอ๊ะ เขาทำได้ยังไง เราก็สงสัยค่ะ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้อย่างที่เป็นที่บ้านเราก็จะอันตรายน่าดูเลยนะคะ แต่ก็มีดีกันคนละแบบค่ะ บ้านเรากับที่นี่ คนบ้านเราจะยิ้มแย้มแจ่มใส เฮฮาปาร์ตี้ แต่คนที่นี่เขาค่อนข้างจะเจ้าระเบียบกันค่ะ สังเกตดีๆจะเห็นจักรยานจอดกันเต็มไปหมดเลยนะคะ คนสวิสชอบออกกำลังกายโดยการขี่จักรยานปั่นจักรยานค่ะ บางคนก็เอามาจอดไว้เพื่อขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสไปทำงานค่ะ มองดูแล้วสวยงามสะอาดตาดีนะคะ กฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์จะค่อนข้างเข้มงวดมากค่ะ เรื่องสิ่งปลูกสร้าง ทางสวิตเซอร์แลนด์จะไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างสูงๆนะคะ กฎหมายเขาค่อนข้างละเอียดค่ะ อย่างถ้าเรามีบ้านหลังหนึ่งแล้วเราจะต่อเติมหรือว่าทำอะไรที่มันนอกเหนือไปจากบ้านนี่คือจะต้องไปขออนุญาต แล้วค่อนข้างอนุญาตยากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นประเทศสวิตเซอร์แลนด์จึงเป็นประเทศที่ติดอันดับความปลอดภัยสูงที่สุดในโลกอีกประเทศหนึ่งนะคะ และติดอันดับประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปขึ้นรถไฟก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเราค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ